สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชมพู่นะคะ
ครูแป้งค่ะ
วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง นิทานมีชื่อว่า
หนูชอบไปโรงเรียนค่ะ
เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังแล้ว ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง หนูชอบไปโรงเรียน เมื่อก่อนตอนเช้าตรู่น้องแก้มได้แต่เฝ้าดูพี่ก้าวออกจากบ้านอย่างอารมณ์ดี พี่ก้าวจะไปไหนคะแม่ น้องแก้มถาม ไปโรงเรียนไงจ๊ะ แม่บอก ที่โรงเรียนมีอะไรนะ พี่ก้าวถึงชอบไปทุกวัน แต่วันนี้น้องแก้มจะได้ไปดูด้วยตนเอง น้องแก้มตื่นเต้น รีบตื่นแต่เช้าเหมือนพี่ก้าว อาบน้ำเอง ใส่ชุดนักเรียนด้วยตนเอง น้องแก้มเก่งจัง พี่ก้าวชม เก่งเหมือนพี่ก้าว น้องแก้มบอก น้องแก้มกินอาหารเช้าจนหมด เป็นคู่หูจอมพลังกับพี่ก้าว พร้อมไปโรงเรียนแล้วครับ พร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ แม่บอกว่าดูแลน้องด้วยนะจ๊ะ พ่อบอกว่าเย็นนี้จะมารับนะ พี่ก้าวรับคำและพูดว่า สวัสดีครับ น้องแก้มก็พูดว่า สวัสดีค่ะ พร้อมประนมมือไหว้ พี่ก้าวจูงมือน้องแก้มไปหาคุณครู แล้วรออยู่หน้าห้องไม่ยอมไปไหน น้องแก้มบอกว่า ไม่เป็นไร หนูอยู่กับคุณครูได้ ของเล่นก็เยอะ เพื่อนเล่นก็แยะ น้องแก้มเก่งจัง พี่ก้าวชม เก่งเหมือนพี่ก้าว น้องแก้มตอบ น้องแก้มสนุกสนานอยู่ในห้องเรียน ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ชื่อ ขวัญ ชมพู่ มุก ฟ้า ภูมิ นนท์ น้องแก้มได้ฟังนิทานสนุกๆที่คุณครูเล่า มีทั้งเจ้าหญิง เจ้าชาย มังกร นางฟ้า จากนั้นคุณครูก็ชวนร้องรำทำเพลง ให้น้องแก้มและเพื่อนๆ เต้นตามเป็นจังหวะ เมื่อคุณครูปล่อยให้เล่นอย่างอิสระ น้องแก้มก็เล่นเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ ในชั่วโมงศิลปะ ใครจะวาดรูปหรือปั้นแป้งก็ได้ น้องแก้มเลือกปั้นแป้ง ปั้นเป็นพี่ก้าว น้องแก้ม คุณพ่อ คุณแม่ พอพักเที่ยง น้องแก้มกินข้าวกับเพื่อนๆ ได้ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาด น้องแก้มคิดว่าจะต้องช่วยพี่ก้าวแบบนี้ตอนอยู่ที่บ้านบ้างแล้วล่ะ นอกห้องเรียนก็สนุกไม่แพ้กัน คุณครูพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นให้เลือกมากมาย ฮ่าฮ่า สนุกจัง น้องแก้มหัวเราะ ตอนนี้น้องแก้มเริ่มจะสนิทกับเพื่อนใหม่แล้วนะ โดยเฉพาะกับน้องฟ้า ตอนเย็นพี่ก้าวมารอตรงเวลา คุณพ่อคุณแม่ก็มารับพร้อมหน้า ที่โรงเรียนสนุกแบบนี้นี่เอง พี่ก้าวถึงได้ชอบมา น้องแก้มก็แทบรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหว อยากมาโรงเรียนอีกจัง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานก็ได้จบลงแล้วนะคะ สนุกไหมคะ เด็กๆเห็นไหมว่าที่โรงเรียนน่ะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำเยอะแยะเลย แล้วพบกันใหม่วันเปิดเรียนนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย